สาวสวยคนดัง เปิดใจชีวิตหลังเลิกสามี ลั่นยอมหมดขอแค่สิทธิ์การเลี้ยงดูลูก คนในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้ล้นหลามกับมิวกี้ ปรายา ที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นข่าวร้อนแรงกับสามีแดนนี่ ต่างออกมาพูดในมุมตัวเองจนมีดราม่าขึ้นมาเบาๆ และต่อมาก็กลับมาเป็นกระแสที่ใครๆก็สนใจ เมื่อมิวกี้ลงรูปจุ๊บสาวหล่อรายหนึ่ง พร้อมบอกว่าในทุกความสัมพันธ์ไม่มีใครกำหนดได้ว่าแบบไหนผิดหรือถูก ทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะรูปแบบไหนสวยงามเสมอ ล่าสุดมิวกี้ ปรายาได้มาเปิดใจเล่าถึงชีวิตหลังเลิกสามีผ่านรายการ Woody FM โดยเจ้าตัวเผยว่าเลิกกับสามีตั้งแต่มกราคม ที่โพสต์ว่าถ้าเลือกได้จะแต่งงานกับคนเดิม คือ 8-9 ปีที่ผ่านมาด้วยกัน ตอนนั้นเรามีความสุขจริงๆ ย้อนกลับไปณเวลานั้น เขาเป็นคนที่น่ารัก ยังดีใจที่เขาเป็นพ่อของลูก ตอนนี้ยังไม่ได้หย่า ทุกวันนี้เขาต้องการอะไรเรายอมให้ แต่ขอสิทธิ์การเลี้ยงดูลูกเป็นของเราแค่นั้นพอ หนูไม่เรียกร้องอะไรจากเขาเลยแม้แต่บาทเดียว ค่าส่งเสียเลี้ยงดูลูกและหนูก็คือไม่ต้องมาให้ ตัวหนูเองหนูเป็นห่วงเขาว่าวันหนึ่งเขาไม่มีหนูแล้ว เขาไปทำงาน หรืออะไรมันจะโอเค ซึ่งหนูอยากให้เขาโอเค มีหลายเรื่องราวที่หลายคนไม่รู้ ก็ยังห่วงเขาตลอดเวลาและกลายเป็นทุกข์ที่สุด กลายเป็นเรื่องสับสนในตัวเองว่าจะเอายังไงต่อ หนูไม่มีความคิดไม่ดีกับเขาเลย ตอนนี้อยากให้ตัวหนูเองกลับมาเป็นคนแข็งแรงที่สุดแบบ 100% ตอนแยกทางเสียใจมากๆ หลายคนคิดว่าคนบอกเลิกไม่เสียใจ แต่จริงๆเสียใจมากที่ตัดสินใจเดินออกมา ช่วงแรกนอนไม่ได้เลย หลังจากที่นอนกับเขามาตลอด ต้องทำอะไรให้มันยุ่งๆ เป็นช่วงเวลาที่ยากมากๆ ในหัวหนูคิดทุกวันว่าปัญหามันเข้ามาแล้ว จะเอายังไง นอนต่อหรือเดินหน้าต่อ หนูมีประโยคนึงบอกตัวเองและลูกน้องว่า คนตายเท่านั้นที่ไม่สู้ เพราะฉะนั้นเราลุกขึ้นมาสู้ต่อ